มาจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูม พ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดต่อ
เฮ้ย
คนเก่านี่แล้วมันเซาบ่ได้ <laughs> แล้ว คนเก่ามันแล้วเซาบ่ได้พ่อแม่ พู้นล่ะ โอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ ไปจ้า ไปเล็มไปจ้ะ อยากกะสิงัดสิแงะ เป็นช่อเป็นไอ้นี่ไปพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ย ถุงมือกับพ่อส่ำนั่น แม่นบ่
พุ่นแล้ว พุ่น พุ่นแล้ว
เห็ดหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันใดเน่าก็ปล่อยมันเป็นเชื้อเป็นอันนั้นเอา พุ่นน่ะ
บ่แม่นว่าเฮาสิเก็บเทิงเบิดดอก ก็อยากได้จริงก็อยากได้เทิงเบิดนั่นล่ะ
มันเอาบ่ได้
เอาบ่ได้ บ่แม่นว่าสิสวยดอก บ่แม่นสิงาม ใจดีสิงาม มันบ่แม่นจังซั่นดอก อยากเก็บเทิงเบิดนั่นล่ะ
ถ้ามันเก็บได้เฮาก็เอาเบิด
โอ้ย
ถ้ามันเฒ่าแล้วเฮาก็ปล่อยไว้ มันนั่น เป็นนั่นเชื้อเป็นแนว ไปจ้า ไปจ่มจ้า โอ้ย อันนี้ก็งัดขึ้นมาเป็นขอน โอ้ย มีดเอี้ยอยู่ไสเนาะ ยึกๆ ยักๆ นี่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เสื้อเพิ่นก็ไว้ในนี้ ดอกเพิ่นก็เอาไป เน้นคักเน้นแน่นั่นล่ะ <laughs> พุ้นน่ะ ที่จริงมันก็เอาออก เดี๋ยวตะไบเพิ่นจ้ะ เพราะว่าอัน เพิ่นน่ะ <laughs> ช่วงเห็นเห็ดหลายแฮงมันไวก็นี่
เดี๋ยวเอาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำอยู่เด้ เอาลงในคลิปก่อนพุ่นล่ะ
เออ
ถ่ายให้ส่งไปให้เจ้านะพี่จอย
เออ เออ
เดี๋ยวใส่พ่อแม่พี่น้องแล้วสิตื่นเต้นนำ ยายจอย ยายจอย ฮ้องยายจอย
<laughs> อันนี้เพิ่นยังขาวจูนพูนอยู่ เพิ่นสิเป็นอัน เป็น พ่อแม่พี่น้องบ่อยากงัดเพิ่นออก เป็นไม้เป็นช่อจ้ะ เอาแค่นี้พอ เพราะว่ารากเพิ่นน่ะสิออกมานำ มันก็เป็นขอนไม้ออกมานำ พ่อแม่พี่น้อง งัดจังซี่ล่ะจ้ะ นี่เห็นบ่นี่ บุญหม่องจอดรถเจ้าเดียวกันนี่ล่ะ
แต่ว่าอันเจ้าย่างอ้อมๆ พุ้น
เออ เออ <coughs> ปกติก็สิย่างลงสวนนี่ล่ะ
จ้ะ
มื้อนี้บัดนึกว่าน้องสิไปถ่ายอยู่ทางพุ้น ก็เลยย่างเสรินไปทางพุ้น พาสันย่างลัดป่าไป เออ <laughs> คักแท้ คักแท้ สุดยอดอีหลี โอ้ย เดี๋ยวอันที่เหี่ยก็สิเก็บขึ้นมาอยู่จ้ะพุ้น ว้าย แม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นโพดโพแล้ว เห็ดน่ะนะ โพดแล้ว สุดยอดแล้ว <laughs> กินเห็ดนางรมหน้าฮ้อน กินเพื่อพ่อแม่พี่น้องนำนั่นล่ะจ้ะ บ่แม่นหยังดอก เก็บเอาซุมเหี่ยลงมากัน ขึ้นมากัน ดูนะ
ทั้งแจกทั้งขาย ลดแลกแจกแถม
ลดแลกแจกแถม
แถมกินกับพอ
<laughs>
ใส่เห็ดเป็นลวกนะเด้อ
เป็นไง ยอดอีหลี
เสียดายอ่อมหม้อนั่นเอื้อย ลูกกินลูกท้องเสีย
เอ้า
เจ้าบ่ได้กินดอก แม่เขาไปเอาปลามันเด้อ
เฮ็ดจั่งใดคือไปท้องเสีย
ที่แพทกินมื้อนั้นมันบ่
เออ
แกงปกติมันบ่เสีย แพทก็งงคือกันเด้อ พอไปกินโรงแรมมันก็บ่เสียเด้
เออ
บัดนี้กลับมาก็สิไปเก็บ
โอ้ พุ้นน่ะ สิเป็นเชื้อเห็ดจ้ะ เออ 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 แต่ละตนลูกฉัน เลยบ่ได้กินแกงอ่อมไก่ <laughs> เอาหมดละไปหมากกันนั่น
ยัง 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 อ๋อ อยู่ครึ่งหนึ่ง
มันก็หน่วยบักใหญ่บักตีหนึ่งเนาะ
พุ้นน่ะ เป็นจุ่มๆ เอาหม่องหั้นมานำเด้อเอื้อยเด้อ เดี๋ยวนางไปเอามุมพุ้นเด้อ
ไป ไปค่ะ เอาหม่องใด
มุมหั้นล่ะ
เจ้าจะไปให้พี่เอาหม่องใดก่อน
นี่เด้ นี่เด้ เห็นบ่
อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวสิได้ก้าวขา เดี๋ยวสิได้ก้าวพาขาเหียนลัดไปทางนี้
พ่อบ่
พ่อค่ะ พ่อ พ่อ ก็สิพาไล่เล็ม พวกเจ้าไล่เล็มไปนี่แล้ว พางัดแงะ โอ้ย มันเป็นสีขาว เชื้อเห็ดมันสิเกิดขึ้นอีกอยู่นี่ ขาวบาน โอ้ย ลุย พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก้าวขาใหม่กันเด้อ เดี๋ยวขาเหียนมื่น
จะแม่นเราขาด
เอ้ย โอ้โห เห็ด
เพิ่นน่ะจะแม่นได้เก็บเห็ดงาม
เอ้ย กะต่านี่หมานสุดรอบ กะต่านี่นะ ค่ะ พุ้นน่ะจ้ะ เออ
ก็เหนียวไปก่อนนะ
เอาไว้โลด มันน้อยโพดอันนั้น เราจะไปเอาเพิ่นใหม่
จังได๋มันคือเสียไปก่อน เสียดายค่ะ กอบักใหญ่ได้เจ้า
เอ้ย หมดเลย
เสียดายพี่น้อง เรื่องว่าจะเอาไว้ให้เอื้อยกับ
บ่แล้ว
ก็งึดว่าแกงอ่อมบักบวบฝรั่งใส่ใจคืนเดียวนึงอะ
อู้ เห็ดรุ่น ฮ้องนำเห็ดพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เห็ดที่หล่นจากมือเจ้าของ สุดยอดอีหลี เดี๋ยวเก็บเห็ดขึ้นมาก่อนจ้ะ โอ้ย เดี๋ยวมันสิลืม ไปส่งหลานสาวไปเข้าโรงเรียนประจำ เออ เออ สุดยอดจ้ะ สะออนเห็ดพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ฮอยเพิ่นแตกเขิบขึ้นมานำไอ้กาบไม้นี่จ้ะ เห็ดเกิดแหม เฮ้ย พุ้นน่ะ เป็นซัวเป็นซัวอยู่ พุ้นน่ะ เฮ้ย คันแข้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละ ดอกจั่งซี้ละแกงแซ่บ ใหม่ๆ สดๆ
ม่วน ม่วนพอแล้วพ่อแม่พี่น้อง เศร้าม่วนแล้ว
เศร้าม่วนแล้วแม่นบ่
พ่อแม่พี่น้อง ข่อยวิน
เออ
ข่อยวินหัว ข่อยใจสิขาดนำเจ้า ไป ไป
กำลังก้มๆ ซ่าๆ เอาเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดเหี่ย โพดแล้วเห็ด สอนซ่อนซาดเจ้าคักแล้ว จะแม่นเจ้าโพดเจ้าโพ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปค่ะ สะออนดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้องก็จะแม่นงามคักหลาย พุ้นน่ะ เป็นขอด เป็นขอด เป็นอยู่พุ้นน่ะ งามคัก โอ้ย คันเด้ บัดจะนั่งถืกตำแยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเอาดอกนี่ อันมันพอแกงได้อยู่นี่สิเอา น้อยๆ แน่ๆ นี่ แต่อันเป็นตับๆ ทางพุ้นสิเอาไว้ นี่ไว้ อันนี้ก็จะมาเอา
ไปสิเมือแล้วได้บัด
ไป ไปเถอะไป
ไป อันอย่าลืมเด้อ แวะเข้าไปก่อนเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปค่ะ
แวะเข้าไป พ่อแม่พี่น้องไปอาบน้ำกันเด้อจ้ะเด้อ สิไปส่งลูกสาวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวสินำเข้าไปนำกัน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ไปแล้วนางไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอ็นจอยสิพาเก็บตัวนางฟ้าว โอ้ย สุดยอดอีหลี งามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเหง้านี่ มาเบิ่งวนนี่ โอ้โห เบิ่งแน่นี่ โพดโพหลาย เกิดงัดจังใดคะ งัดจังซี่ พุ้นน่ะ อุ้ย จังใดจังมาเกิดอยู่จังซี่ จะแม่นโพดแม่นโพ พุ้นน่ะ เห็ดนี่เกิด หาวิธีทางเกิดได้ทุกซอกทุกซอยอีหลีนะจ๊ะเนาะ ดอกเน่าก็เน่า ดอกเฒ่าก็เฒ่า โอ้ย สุดยอดอีหลี งามคักจ้ะ งาม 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 เห็ดงามแน่แท้เนาะ อุ้ย ไปจ้ะ สิพาไปงัดเอาทางพุ้น ดอกนั่น สองดอกนั่น สามดอกนั่น หรือสิตกใส่ขอนมัน โอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเอาสามดอกนั่นพ่อแม่พี่น้อง หาทางขึ้นก่อน อุ้ย หาทางหาลายขึ้นก่อน อู้ย อันนี้ก็จนว่าเฒ่าคาขอนแต่ละต้นซาก หมดเลย ได้บ่น้อดอกนี้สิกัน ได้ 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 โอ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย ดอกเห็ดนี่ จังลงไปนำหานำเอา สุดยอดอีหลี ขึ้นได้ทุกซอกทุกซอยอีหลี โพดโพบักโมบักแตง อุ้ย ขอบคุณมาดามเห็ดน้องหล่า พ้อเห็ดงามๆ กะโทรให้เอื้อยมานำมาเก็บนำ เพิ่นบ่เก็บผู้เดียวเด้อ เพิ่นเอิ้นมาว่าซั่น โทรนำเฮา ย้านเฮา ย้านเอื้อยบ่ได้เก็บนำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หายากขนาด โพดโพอีหลี น้องก็เด้ เห็ดก็โพดโพอีหลี น้องก็น่าฮัก เฮ้ย วาสนาลำดวน โอ้ย สิพาลงไปเอาทางพุ้นพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจอยลงขอนก่อน มันยึกยึกยักยัก ลบไปลบมาแน่มาเห็น ซ้อเห็ดอยู่ใต้ขอนอยู่พ่อแม่พี่น้อง เก็บมันเน่าถิ่มพุ่นน่ะ ดอกเห็ดสองดอกสองช่อนี่ ต้องเบิ่งดีๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขาวจุนพูนอยู่ หลอดขอนต่อกันจ้ะ เอาก่อนจ้ะ เอาก่อน ช่ออยู่ตั้งหากนี่เพิ่นยังอ้วนตั้งอีพีอยู่ จังซี่ เห็นบ่ ตำแย่ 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 ขาเพิ่นนี่งามขนาดจ้ะ ดอกก็หัวก็ขาด <coughs> จักว่าเก็บจังใด คักคักคัก มาพี่ มาเอาดอกพี่จ้ะ สุดยอดอีหลี แต่ไต่ควันพี่ เกิดสุดจอกสุดแจโลด อันนี้เอาไว้ ปล่อยเพิ่นไว้นั่นล่ะจ้ะ มีอีกบ่ ตับเป็นตับๆ อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนั่น เห็ดน้อยๆ น่ะ พุ้นน่ะ พี่ น้อยๆ แน่ๆ จังซี่น่ะ เต็มอยู่นี่น่ะ พุ้น สุดยอดอีหลี พุ้นน่ะ เฮ้ย สิออกคักออกแน่อยู่เด้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันสิเลิศซีเมนต์แตนอยู่เด้นี่ หลายคักแล้วบัดทีนี้ ช่อนี้ก็จนว่าทากเล่นแล้ว เอามันซะ เพราะว่าอันทากเพิ่นเล่นแล้วน้อยๆ จั่งซี้ล่ะ ไปแกงใส่ผักอีตู่ ได้หลายอยู่เด้อเห็ดมื้อนี้ เก็บแป๊บๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้อยๆ แน่ๆ เอ้า มันเห็ดเด้กะตา ถุงมือก็ขาด โอ้ย จะแม่นบ่พอดี บ่พอดี โอ้ย สุดยอดอีหลี อ่อนซ้อนซา เก็บเห็ดเข้ากะตากัน โพดโพอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คักเนาะเจ้า พวกเจ้าว่า คักบ่ ได้เก็บเห็ดงามๆ ทั้งนั้นเลย เบิ่งแน่นี่ เห็ดนั่น จนว่าล้นกะตาพ่อแม่พี่น้อง เกือบล้นว่าซั่นเถาะ โพดโพแล้ว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกัน เป็นช่อเป็นช่อนี่เจ้า สุดท้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พวกเจ้าเห็นพวกเจ้าสิคันแข้ว มันเป็นช่อคักเป็นช่อแน่อีหลีเด้ ทางนี้ก็จนว่าเฒ่าว่าแก่นี่ เบิ่งนี่ คันเพิ่นใหญ่ขึ้นมานี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ พุ่นนี่ เห็นมัน พวกเจ้าเห็นบ่น่ะ คันเพิ่นใหญ่ขึ้นมานี่เด้อ นี่นี่ ได้เคิ่งกะตาพุ่นนี่น่ะ พุ่นน่ะ แตกแซะแซงขึ้นนำง่าไม้นางากาบไม้กาบไหล พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โพดโพเนาะ สุดยอดอีหลีเบิ่ง ทับเป็นตับนี่ พวกเจ้าสะออนนำบ่น่ะ บางคน คนไทยบางคนเพิ่นก็เอิ้นว่า บ่แม่นเห็ดขอนขาวติว่าจ้ะ แต่ว่าดอกมันเป็นดอกเห็ดอันนาง ดอกมันน่ะดอกเห็ดนางรม คันมันขึ้นนำขอนจั่งซี้ บ้านเฮาก็เอิ้นว่าเห็ดขอนขาวเนาะจ้ะเนาะ ขอนบักม่วงบ่ ไทบ้านแต่ก่อนอีพ่อเพิ่นซื้อมาปลูกเนาะ มันสิทันน่ะ ทากบ่พุ่นน่ะ โตบักใหญ่บักเตสับลาบอยู่พุ่น โอ้ย ไปจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งเห็ดเฮาบัดนี้ เป็นไดพ่อแม่พี่น้อง เห็ดเฮาพุ่นน่ะ อุ้ย จิ นิดหน่อยนิดแรงสิแกงใส่ผักอีตู่แซ่บนี่ นี่นี่นี่ สอดละคำละคำมึงไงนี่ งามคักงามแน่เนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง จอยน่ะบ่คิดว่าเจ้าของน่ะสิได้เก็บเห็ดนางรมอีก มื้อนี้น้องก็โทรนำ โทรนำ โทรนำให้ได้มาเก็บเห็ดงามนำกันพ่อแม่พี่น้องจ้า จะแม่นโพดโพหลาย เห็ดน่ะจะว่าเต็ม จนว่าเต็มกะตา เห็ดขอนเดียวนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ทั้งน้องเก็บ โอ้ย เห็ดขอนเดียวนี่ได้ผู้ละกะตาพุ่นเด้อ สุดยอดอีหลีเบิ่งแน่นี่ สิไปล้างทำความสะอาดมันดีๆ เนาะจ้ะเนาะ อันเป็นพวงเป็นดอกงามๆ เอ้า ฝนสิลุ่นลิ้นใส่หัวพะนะ เบิ่งแน่นี่ โอ้โห เบิ่งดอกเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แกะออกมานี่พุ่นน่ะ ฮอยรากฮอยฐานเพิ่นเกิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี เบิ่งดอก ดอกนี่ช่อนี่เด้อจ้าเด้อ โอ้ยเหี่ย เห็ดจ่อยเหี่ย เบิ่ง นี่แม่ พอแต่งัดขึ้นมานี่มันสิไปอยู่จังซี่เนาะ เบิ่งแน่นี่ ปานดอกไม้นี่ พุ่นน่ะ บ่ได้เฒ่าเล่นกำลังพอดีจ้ะ สิแม่นคักแม่นแน่ สุดยอดอีหลีเนาะ เลิศ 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 โพดโพแล้วได้เก็บเห็ดงามมื้อนี้ สุดยอดจ้ะ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัชรูมเด้อจ้าเด้อ เห็ดงามๆ พอใจแล้วกลับบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิแล่นนำก้นมาดามเห็ดเข้าไปในบ้านแล้ว ไปเอาปลาจ้ะ อันเพิ่นมีหมู่เพิ่นเอาปลามาให้ ก็เลยสิไปเอาปลาลมควันจ้ะ ปลาลมควันน่ะแซ่บๆ พ่อแม่พี่น้อง สิไปเอาปลาเมือให้ไอ้ทิดกับลูกชายกินจ้ะ คลิปนี้จอยก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ที่กราบขอบพระคุณทุกคนนะจ้ะ และที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัชรูมจ้ะ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องจะขอให้มีความสุขทุกคนเด้อจ้าเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องพ้นรอดปลอดภัย อย่าคิดอย่าเครียดหลายเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมันสิเสียสุขภาพจิตร่างกายเฮาเปล่าๆ เนาะจ้าเนาะ ก็ค่อยๆ ค่อยๆ เป็น ค่อยๆ ไป ค่อยๆ สู้จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ลาไปด้วยภาพเห็ดสวยๆ งามๆ มื้อนี้ เฮ้ย ไปแกงคักๆ เลยจ้ามื้อนี้ บ๊ายบายค่ะ